สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งค่ะ โรงเรียนได้รับความเมตตาของทุกท่านนะคะ ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ 18 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันเรามีเด็กนักเรียนเพิ่มขึ้นค่ะ 430 คน ทุกวันเด็กๆต้องทานข้าวสารวันละ 2 กระสอบนะคะ คือวันละ 100 กิโล อาคารเรียนไม่พอค่ะ ตอนนี้เราสร้างอาคารเรียนหลังใหม่นะคะ ซึ่งต้องมีอุปกรณ์การเรียนเพิ่ม ชุดนักเรียนเพิ่มนะคะ ทุกอย่างต้องเสียเงินเพิ่มหมดเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ด้วยพิษเศรษฐกิจนะคะ พิษโควิด เงินบริจาคน้อยลงมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ที่อยากจะทำบุญ อยากจะช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาส อยากจะ ให้โอกาสกับเด็กที่ ไม่มีที่ยืนในสังคมค่ะ ท่านสามารถบริจาคได้นะคะ กับนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งเงินทุกบาทของท่านสามารถนำไปหักภาษีได้ 2 เท่าค่ะ งานในวันนี้นะคะ ก็คงจะสำเร็จลุล่วงลงไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับเมตตาจิตจากท่านค่ะ และเด็กๆนะคะ ก็จะนำเมตตาจิตของท่านนำน้ำใจของท่านไปพัฒนาให้เขามีศักยภาพ ให้เขามีกำลังสมองกำลังสติปัญญา รวมทั้งมีความประพฤติที่ดี เพื่อที่จะเรียนให้จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็ไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ หลายคนก็ไปจบพยาบาล หลายคนก็ไปเรียนต่อวิศวะ หลายคนก็ไปเป็นครู แต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ทางผ่านนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ จะต้องก้าวข้ามขวากหนาม ซึ่งอาจจะเป็นความลำบากของการที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ทำเกษตรนะคะ หลายคนบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ปลูกผักเลี้ยงปลา แต่นั่นคือวิชาชีพที่จะทำให้เด็กเหล่านี้มีโอกาสเลือกในวันข้างหน้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ที่โรงเรียนเราก็มีการทำขนมเบเกอรี่นะคะ มีร้านกาแฟ ตอนนี้เรายังเปิดตลาดนัดด้วยนะคะ ทุกเย็นวันอังคารค่ะ เด็กๆก็จะร่วมกับคุณครูนะคะทำหมูสะเต๊ะออกมาขายทำน้ำพริกตาแดงทำขนมจีนน้ำเงี้ยว สุดแต่ว่าใครถนัดอะไรก็จะทำอย่างนั้นค่ะ ในขณะที่โอท็อปก็ยังทอผ้านะคะ ทอผ้าฝ้ายยกลำพูนทำเซรามิกนะคะทำงานฝีมือพานพุ่มทำทุกอย่างค่ะ ที่จะเป็นวิชาความรู้ติดตัวไป นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ แต่วิชาเรียนก็สำคัญค่ะ เด็กของเราก็เอกภาษาจีนนะคะ ก็จะได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีนก็มีนะคะ เด็กที่เก่งคณิตศาสตร์นะคะ ก็สามารถที่จะไปเรียนทางสายวิทยาศาสตร์ ทันตสาธารณสุข ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับเงินบริจาค หากไม่ได้รับเมตตาจิตทุกท่านค่ะ ก็หวังว่านะคะ สิ่งที่เด็กๆได้รับจากท่านคงจะไม่สูญเปล่าค่ะ คงจะทำให้เด็กเหล่านี้มีอนาคตมีที่ยืน แล้วก็มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปาก มีโอกาสที่จะเป็นคนดี มีโอกาสที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ โดยไม่เป็นภาระของสังคม ไม่ไปเป็น สิ่งที่ทำร้ายสังคมต่อไปค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญที่ทุกท่านให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ